สวัสดีค่ะ การปลูกต้นไม้นอกจากจะช่วยสร้างความสดชื่น มีชีวิตชีวาแล้ว ยังช่วยฟอกอากาศให้เราได้อีกด้วยค่ะ วันนี้ไอเดียมีโสภา ก็มี ห้า ต้นไม้ ช่วยฟอกอากาศ ที่สามารถปลูกในห้องนอน หรือจะปลูกในคอนโด มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ แต่จะมีต้นไหนที่น่าสนใจบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากต้นสับปะรดสี ซึ่งเป็นพืชที่ทนทาน ดูแลง่าย ชอบน้ำปานกลาง ต้องการแสงแดดรำไร มีจุดเด่นก็คือจะคายออกซิเจนออกมาตอนกลางคืน และดูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป จึงเหมาะที่จะปลูกในห้องนอน หรือในคอนโด เมื่อปลูกต้นสับปะรดสี จะช่วยให้ชีวิตราบรื่น คิดทำสิ่งใดก็ง่ายได้ค่ะ มาต่อกันที่ต้นกวักมรกต เป็นต้นไม้ที่ยังได้รับความนิยม เลี้ยงง่ายโตไว ชอบน้ำน้อย และไม่ชอบแสงแดดจัด ต้นกวักมรกตจะมีจุดเด่นคือ ช่วยฟอกอากาศ และดูดสารพิษ และมีความเชื่อว่าเมื่อปลูกต้นกวักมรกตแล้ว จะช่วยเสริมโชคลาภ สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาค่ะ ต่อไปเป็นต้นลิ้นมังกร ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่นิยมนำมาปลูกในห้องนอนและคอนโด จุดเด่นก็คือจะช่วยฟอกอากาศ และยังช่วยสร้างความสดชื่นให้กับผู้อยู่อาศัยได้อีกด้วยค่ะ ต้นลิ้นมังกรเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย ชอบแสงแดดรำไร และควรรดน้ำสัปดาห์ละครั้งก็พอค่ะ มาถึงต้นที่สี่ ต้นพลูด่าง ซึ่งหลายคนเคยเห็นในที่ต่างๆ ต้นพลูด่างเป็นไม้เลื้อย ดูแลง่าย จะปลูกในดิน หรือจะเลี้ยงในน้ำก็ได้ เมื่อนำมาปลูกในห้องนอนหรือคอนโด จะช่วยฟอกอากาศได้ดี ช่วยเพิ่มบรรยากาศ ทำให้เราสดชื่น และมีความเชื่อว่า การปลูกต้นพลูด่าง จะทำให้คนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ สุดท้ายคือต้นงาช้าง เป็นต้นไม้ที่กำลังนิยมในต่างประเทศ ส่วนใหญ่จะนำมาปลูกในห้องนอนหรือในคอนโด เพราะจะช่วยฟอกอากาศ และสามารถผลิตออกซิเจน และคายออกมาได้ปริมาณมากในเวลากลางคืน ช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ นอกจากนั้นยังเชื่อกันว่าการปลูกต้นงาช้าง จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่คนในครอบครัวค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับ ห้า ต้นไม้ฟอกอากาศในห้องนอนและคอนโด ยังไงก็ลองหามาปลูกกันนะคะ ขอบคุณค่ะ